พูดดี ฟังนะฮะฟังให้ดีนะครับ ฟังให้ดีนะครับพูดดีจำนิยามไว้ลูก เพราะว่ามันจะต้องไปใช้ในวันข้างหน้า คิดดีคิดแต่จะให้ พูดดี พูดยังไงจะให้ผู้ฟังเขาเข้าใจ ฟังใหม่ พูดดี พูดยังไงจะให้ผู้ฟังเขาเข้าใจเช่น พูดดีกับน้องเรา พูดยังไงจะให้น้องเราเข้าใจเรา หรือเข้าใจในสิ่งที่สื่อสารกันอยู่ในขณะนั้นในเวลานั้น จบนะ จำนิยามให้ได้ลูก แล้วหนูจะต้องใช้ตลอดชีวิต อีกครั้งหนึ่งคิดดีคิดแต่จะให้ พูดดีคิดอย่างไรจะโทษพูดอย่างไรจะให้ผู้ฟังเขาเข้าใจเช่น คุณครูทุกคน ท่านคิดดี ท่านจึงมีคุณสมบัติเป็นคุณครู พูดดี พูดอย่างไร จะให้ทุกคนเข้าใจในวิชาที่เรียนนั่นคือหน้าที่ของคุณครู เห็นไหมครับ